เราเล่นแบบยิงหัวมันสมัยก่อนดีกว่าเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว โอ้คมนะ Hello bro อุ๊ยเจอเจอ โอ้ โอ้โห วิ่งไปไหนครับ จ้าเอ๋เบบี วัดคมวัดคม วัดคมวัดคมวัดคม อ่าโดนไปเม็ดหนึ่งโดนไปเม็ดหนึ่งเอาไปอีกเม็ดหนึ่งสวัสดีครับทุกคนผมก็ไม่ได้เข้ามานานมากแล้วนะครับสำหรับ Free Fire เนี่ยนะครับ ผมเองก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับก็อยากจะย้อนวันวานนะฮะเราก็ ไม่ได้ทิ้งเกมไปไหนนะแต่ก็เข้ามาเป็นระยะระยะนะครับก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเกมเกมนี้เสมอนะครับเพราะว่าที่เวลา ทุกคนทำถามว่าพี่ไม่กลับมาเล่นหรอก็ก็มีแบบคิดถึงช่วงแบบที่เคยเล่นช่วงที่แบบยุคแรกๆอะไรแบบเนี้ยแล้วก็กลับมาดูอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหกลับมารอบนี้มีชุดพี่เอก HRK ด้วยนะครับโอ้โหเกม Free Fire เนี่ยโอ้ผมผมก็ติดตามพี่เอกนะ โอ้ถ้าจะบอกว่าพี่เอกเข้ามาป่วนเกม Free Fire เนี่ยบอกเลยว่าสายด่วนป่วน Free Fire ของจริงเลยนะครับผมแล้วเนี่ยผมก็มีแบบ มีดดาบของพี่เอกด้วยนะครับมีปืนนะฮะนี่ครับปืนของพี่เอก HRK นะฮะฟาร์มาร์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะลงไปเก็บมาแล้วก็ เอามาเล่นนะครับแล้วก็มีมีดด้วยนะครับ นี่อาอาวุธระยะประชิด โหสวยงามมากเลยนะครับ มีดนะครับนกลุงฟุ้งเอาเรื่องนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าชุดพี่เอกเนี่ยไม่ได้มีแค่ชุดเดียวด้วยนะครับ มีทั้งหมดสองชุดนะฮะ ของพี่เอก HRK จะมีเอ่อมีชุดถอดเสื้อด้วยนะครับนี่ฮะ <laughs> โอ้โหเท่อะแบบแบบผมไม่รู้จะพูดยังไงอะคือเกลียนนะครับเกลียนนะฮะเกลียนมากเลยนะครับทุกคนเกลียนนะแล้วก็มีโปรไฟล์ของพี่เอกนะฮะโอ้โหหล่อจัด แล้วก็มีกระเป๋านะฮะกระเป๋าพี่เอกนะฮะ <laughs> เป็นอ่าเป็นนกครับนกอ้วนๆนะฮะน่ารักน่ารักจัดนกอ้วนนะครับผมบอกเลยว่าแฟนๆพี่เอก HRK แฟนๆเกม Free Fire นี่ไม่น่าพลาดนะฮะลองกลับมาเล่นดูนะครับมีแบบ อีโมจิคอนหัวร้อนด้วยนะนี่นะเดี๋ยวผมให้ดู
I'm the leader of the pack.
อันนี้
I'm the leader of
เสียง หัวเราะที่ทุกคนคุ้นเคยนะ อืมแล้วก็มี ice wall สุดเท่ด้วยนะ ice wall พี่เอกนี่ฮะ ice wall สุดเท่นะครับผมโอ้ของพี่เอกนี่มาแบบมาเต็มเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาชมกิจกรรม collab นะครับสำหรับอยากจะได้ของมาแลกนะครับผมกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยกล่องพี่เอก login เพื่อเข้ามารับกล่องของขวัญจากพี่เอกได้ฟรีทุกวันเลยนะครับส่วนกิจกรรมที่สองเนี่ยมินิเกมพี่เอกพานกอ้วนให้รอดพ้นจากอุปสรรคต่างๆนะครับกิจกรรมที่สามวาดเขียนเซียนพี่เอกนะครับให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยได้เขียนข้อความถึงพี่เอกนะครับแต่ผมบอกเลยว่าให้ไปบนนะฮะไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเพราะว่าแกเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ของจริงนะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาชุดพี่เอกไป ลองเล่นดูนะครับ ไม่ได้เล่นแบบนานมากแล้วนะครับก็คิดถึงนะฮะมาเป็นระยะระยะนะครับก็อยากจะพาทุกคนมาพักผ่อนจากเกมเดือดๆนะครับที่สวนสนุก Hard Rocker พร้อมกับไอเทมต่างๆนะครับภายในคราฟแลนด์นะฮะและขอบอกเลยว่านอกจากนี้อัปเดตตรงนี้เนี่ยยังมีสวนนกอ้วนมาสคอตตัวตึงของพี่เอกให้เราไปเลี้ยงที่คราฟแลนด์อีกด้วยนะครับ จัดไป
I'm the leader of the pack.
จัดไปครับจัดไปไปครับผมเราไปลุยกันเลยนะฮะ ได้สัมผัสบรรยากาศเดือดๆหน่อยนะครับ โรงงานแล้วกันนะ ฮะ เหมือนจะมีคนหนึ่งสองคนละ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เขานัวกันอยู่เราเปิดพื้นที่แล้วแล้วเราวิ่งไปเลย ล่วงโอ้โห เราตุ๋ยฮะ
Double kill.
เอ้า คนนี้เขาจะมาดมศพนะฮะเรียบร้อยครับโดนยิงจากระยะไกลมากๆมีฟาร์มาสพี่เอกไหมเอ่ย โอ้ไม่มีเลยอ่ะอุ้ยมีครับฟาร์มาส เจอแล้วปืนของพี่เอกฮาร์ร็อกเกอร์ เจอฟาร์มาสแล้วครับทุกคน เอาแล้วครับ บอกเลยหลังจากนี้ลั่น ต่อเล่นแบบยิงหัวเหมือนสมัยก่อนดีกว่านะปิดเมื่อ scope เหมือนสมัยก่อนนะเล่นฟาร์มาสยิงหัวนะครับ นี่ครับฟาร์มาสพี่เอก เอาแบบฟาร์มาสทั้งเกมเลย นะครับ โอ้โห
Triple kill.
อาจจะมีไม่คมนะฮะแต่ก็ได้อยู่นิดนึง อาจจะมีไม่คมนะอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างขอประทานอภัยด้วยนะครับเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว โอ้คมนะ
Unstoppable.
โอ้คมคมคม คมเลยคมเลยจังหวะเนี้ย พีคมีคนไหมครับเนี่ย Hello bro อุ้ยเจอเจอ โอ้
Rampage.
คมนะเนี่ยคมนะเนี่ยคมนะเนี่ย อุ้ยใครเปิดใครเปิด ใครแอบเปิดเราครับ ใครเปิดเราครับแป๊บนึงนะ
Killing spree.
ตรงนี้เอาลงไงไหวอะ
โอ้โห
Killing spree.
วิ่งไปไหนครับ โอ้ย
Killing spree.
ไปไหนครับเนี่ยไล่ยิงไล่ยิงชิวๆไล่ยิงชิวๆโหพีคน่าจะคนหมดแล้วหรือเปล่าเฮ้ยมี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 กระโดดอยู่แป๊บนึง กี้ที่ผมเห็นอยู่ผมเปิดเขาก่อนเลยนะครับ เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูดนะฮะ
Killing spree.
โอ้เอาจนโดนนะทุกคนคิดดูดิ นี่ไงเจอไอวอลพี่เอก เรียบร้อยปาดหัวปาดหัว หลังขาดหลังขาด หัวแตกโอ้โห อุ้ยข้างล่างเหมือนมีคนยิงกันนะแป๊บนึงนะอุ้ย จ้าเอ๋เบบี วัดคมวัดคม วัดคมวัดคมวัดคม เอ๊ะเหมือนจะยิงอยู่ข้างล่างนะฮะอุ้ยอุ้ย อุ้ย เกือบตาย ช็อตวัดคมผมเกือบตายอ่ะ เฮ้ยมีคนดมของ อุ้ยช็อตวัดคมช็อตวัดคมช็อตวัดคม
ศึกนี้เดือดใคร
ช็อตวัดคมช็อตช็อตเก็บของเนียนๆช็อตเก็บของเนียนๆโอ้อันอันนี้คืออะไรครับเนี่ยเดินมาเก็บของเนียนๆเลยเหรอครับ คุณเห็นหรือเปล่าว่าผมอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณเห็นคุณคงไม่เก็บแบบนี้ฮ่าฮ่า มือ snipe Pro League ครับมือ sniper Pro League มาแล้ว อยู่ไหนกันเอ่ย เหลือสิบคนสุดท้ายนะอุ๊ยมีคนนะข้างหน้าผม อุ๊ยแป๊บนึงนะเหมือนเขาจะยิงกันอยู่ข้างล่างนะ มือ sniper Pro League มาแล้ว อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อตายแล้ว อุ๊ยอันนี้เก็บของเนียนๆปังเรียบร้อยโอ้โหั
สุดจ ดเกมนี้เดือดไปไหน
เกมนี้เดือดไปไหนเดือดดิครับผม เดือดดิครับโอ้ย อุ๊ย อุ๊ย อ้าวโดนไปเม็ดหนึ่งโดนไปเม็ดหนึ่งเอาไปอีกเม็ดหนึ่งเฮ้ยเล่นสไนคู่ไปเลยฮะอุ๊ยอุ๊ยใครมาตุ๋ยผมแป๊บนึง แป๊บแป๊บ โอ้โหอย่างคมอย่างคมเหลือสี่คนสุดท้ายนึงนะ โผล่มาจากไหนไม่รู้เหลือสามคนแล้วนะครับทุกคน เจอ เจอพี่เอกสายสไน Pro League หน่อยนะครับทุกคน สับยิงสับยิงเนี่ยอุ้ยเหลือคนเดียวแล้วครับเหลือคนเดียวแล้ว
โชว์ฟอร์มงี้ทีมแชมป์นอนมา
เหลือคนเดียวแล้วครับเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะใยแมงมุมเหรอแล้วเรากดไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ อ๋อมันจะเผยตำแหน่งอยู่ด้านล่างนี่เอง เขาดักรอเราอยู่ในวงนะครับคนสุดท้ายไปครับ ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อุ๊ย อุ๊ยวัดคมวัดคมโอ้โห โอ้ Free Fire กราฟิกสุดยอด โอ้เขาทำอลังการขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยโอ้ผมชอบนะผมชอบนะกิจกรรม collab พี่เอกนะครับการพัฒนาเกมเนี่ยตั้งแต่ที่แบบผมเลิกเล่นแล้วก็จนมาถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่ากราฟิกหรืออะไรเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะฮะอย่าลืมนะครับกิจกรรม collab นะครับของพี่เอกนะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมจนถึงสิบสามมกราคมนะครับผมเกมตอนนี้ก็พัฒนามาไกลมากๆแล้วนะครับอย่าลืมกลับมาเล่นกันเยอะๆนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับน้องๆ